สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ควานก็พามาดูอาการของพี่มดนะคะ ในเช้าวันนี้ อันนี้เป็นวันที่3แล้วนะคะ ที่พี่มดของเรามีอาการซึม รู้สึกว่าวันนี้พี่มดกินหญ้าแล้วนะคะ นี่ เพราะว่าน่าจะสบายท้องแล้วค่ะ อึออกมาแล้วนะคะ นี่เป็นอึเหลวๆ ก็กิ่งไม้สมุนไพรนะคะ ให้พี่มดกิน กลางคืนก็กินได้ วันนี้รู้สึกว่าจะร่าเริงนะคะ เป็นพี่มดคนเดิมมาแล้ว <laughs> พี่มดคนเดิมมาแล้วนะคะ เริ่มกินแล้วเนาะพี่มดเนาะ เริ่มกินแล้ว โอ้จกดินกินบ่นั่นพี่มดจกดินกินบ่ลูก หายหรือยัง หายปวดท้องหรือยังครับ โอ้หายแล้วครับ แม่ดูตาก่อนนะคะ ตาสดใสขึ้นมาแล้ว เมื่อวานนี้ตายืนก็จะหลับ โอ้โหโอ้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 ก็ให้กินหญ้านะคะ อ่อนๆไปก่อนพี่มด หายหรือยังหายหรือยังครับ ก็อึออกมาแล้วนะคะ อึเหลวๆออกมาแล้ว นิ่งหรือยังนิ่งหรือยังครับหายหรือยังอึเหลวอึเละเลยนู่นอึพี่มดเละตุ้มเป๊ะ กินหญ้าแล้วหายแล้วครับแม่ ถ่ายท้องระบายออกมาน้อยนะคะ มันเยอะมันแน่นบ่ มันเยอะมันแน่นบ่ลูกมันเยอะมันแน่นบ่ มันเยอะมันแน่นท้องบ่พวก อู้ อันนี้อะไรพี่มดพยาธิหรือเปล่า โอ้โห พยาธิ พยาธิเยอะมากเลยนะคะมีแต่พยาธิเลยนี่นี่นี่อู้ โอ้โห สาเหตุที่พี่มดถ่ายท้องนะคะพยาธิโอ้ออกมาเต็มเลย พยาธิเป็นก้อนเลย เพิ่งจะถ่ายพยาธิตอนที่พี่มดตกมันขึ้นมาเองเนาะพี่มดเนาะ อุ้ย นี่ค่ะแม่รู้แล้วสาเหตุพี่มดถ่ายท้องเพราะว่าพยาธินี่เอง ออกมา เป็นพวง สบายท้องแล้วค่ะพี่มดกินแล้วตอนนี้ พยาธิที่ไหนได้พยาธินี่เองเนาะ <laughs> กินบรรจุเข้าไว้ พยาธิเต็มไปหมด พยาธิทำไมเยอะขนาดนี้พี่มอสเอ๋ย ขนาดไม่ได้กินยาถ่ายพยาธินะคะพยาธิออกมา เต็มไปหมด นี่ค่ะอึพี่มอสนะคะมีแต่พยาธิทั้งนั้นเลย เต็มไปหมดเลยนะคะนี่ ถึงว่า เพราะว่าเราเพิ่งจะถ่ายพยาธิไปตอนที่พี่มดเพิ่งจะหายตกมัน แม่ควานก็เลยว่ายังไม่ถึงเวลาถ่ายพยาธิก็เลยยังไม่ได้ถ่ายพยาธิให้ ที่ไหนได้โห ออกมาหมดไหมนี่ ออกมาหมดไหมพี่มด ออกมาหมดไหมนี่ โอ้ พยาธิอะไรจะขนาดนี้ พยาธิมาจากไหนพี่มด มาจากใบไม้บอก พยาธิมาจากไหนลูกมาจากใบไม้บ่ ถ่ายสบายแล้วก็นิ่งแล้ว อารมณ์เมื่อวานไม่ใช่แบบนี้นะคะพี่มด อารมณ์พี่มดกับวันนี้แตกต่างเลยนะคะวันนี้ ถ่ายออกแล้วกันค่ะก็เลยสงสัยท้องจะโล่งแล้วมั้ง ใช่ไหมลูก ท้องโล่งแล้วบอก สงสัยท้องจะโล่งแล้วนะคะพี่มดนี่ สาเหตุที่พี่มอสถ่ายท้องนะคะ เพราะว่าพยาธิเยอะนะคะ พี่มอสก็เลยระบายพยาธิออกมาก่อน ไม่ต้องตกใจครับแม่ผมหายแล้วครับ ผมหายแล้วครับแม่ ตอนนี้ผมเริ่มกินได้แล้วครับ สบายท้องแล้วครับแม่ครับ เดี๋ยวจะไปตัดพวกสมุนไพรนะคะ ให้กินต่อ กินหญ้าได้แล้วเริ่มนะคะ เริ่มหิวเริ่มอยากแล้วค่ะพี่มอส ฝากเมตตานะคะพลายมอสควาญหญิงด้วยนะคะ ช่วยกดแชร์กดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้กับพี่มอสด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าพบกับพี่มอสนะคะ สุดหล่อของเราใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ